จะเอ๋ เด็กน้อย โมโม่คิตตี้ตุ๊กตาตัวน้อย ยังไงลูกเป็นไงฮะ ตาเช็ดแล้วมันจะเป็นรอยเราเช็ดอยู่อย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ย แมวสีขาวทำความสะอาดยากใช่ไหมลูก ใช่ไหม เอ้ยน่ารักจังเลย โมโม่ดูโมโม่ทำหน้านี่นิ่งมาก นิ่งมากเลยดูดู นิ่งมากเลยอ่ะ นิ่งอะไรจะขนาดนั้นลูกฮะ จะอะไรขนาดนั้น ฮะ
อืมกอดกัน
อ่ะรักกันรักกันหอมหอมกันหอมโอ้ยเรามีกันสองคนพี่น้อง เราจะไม่พลาดพลากจากกันใช่ไหม พลาดพลากจากกันใช่ไหมลูก โอ้ยอยู่กันสองคนพี่น้อง อยู่ด้วยกันวิ่งเล่นด้วยกันต๊อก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 อยู่เลยนะคะเนี่ย <laughs> ไม่พลัดพรากจากกันโมโม่อ่ะก็น่าจะเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำโมโม่เนี่ย นิ่งมากเลยอ่ะอ่าอ่ายายคนนี้เริ่มละเริ่มละไอ้คิตตี้อ่ะ แต่โมโม่น่ะมาเฉยเลยเห็นไหมคะเห็นไหม โมโม่เฉยเลยคิตตี้ เอาหอมหอมน้องหอมน้องหอมหอม
อืม
น่ารักจังไอ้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 ชนกันชนกันชนกัน เล่นกันเล่นกันนะลูก ดูขนที่เนี่ยเล่นกัน ดูโมโม่ดูทำทำหน้า กันกันหยุมหัวกันกัดหัวกันกัดหัวกัน กัดหัวกัน อันนี้นี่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  หยุมหัวกันหยุมหัวกัน นี่นี่นี่ ไอ้ตาเอ๋โมโม่ ไอ้ตาเอ๋หอมกัดกัดกัด กัด กัด ปกติเขาก็หยอกกันกอดกันฟัดเหวี่ยงกันอยู่นะคะปกติอะ อ่ะป่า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 อารมณ์อารมณ์อารมณ์ นี่ น่ารักไหม น่ารักไหมเอ่ย กัดดึงดึงดึงหูดึงหูเข้ามากัดเหรอฮะ ดึงหูเข้ามากัดเหรอ หอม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  หอมไอ้รักกัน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 หอม <laughs> ฟันเล็กๆเรามีกันแค่สองคนนะลูกนะหนูต้องรักกันนะ มีกันแค่สองคนพี่น้องเท่านี้นะลูกรู้ไหม รู้ไหม เนี่ยโชคดีแค่ไหนเนี่ยหืม โอ้เสียเงินสามพันแต่ได้แมว มาคุ้มค่ามากเลย คุ้มค่ามากเลยลูกเสียเงินสามพันแต่ได้แมวมาเนี่ย คุ้มจริงๆ เอ้าหอมกันหอมกัน โอ้ อ่ะอ่ะป่าพี่แป้งพี่แป้งปล่อยน้องลงปล่อยน้องลงพี่แป้งปล่อยน้องลง เออไปโน่นนะไปเอาอาหารมาให้น้องไป พี่แป้งเอาอาหารมาให้ลูก อ่ะโมโม่ โมโม่เอ้ย คิตตี้หายแวบไปกับตาเลยคิตตี้ไวมาก คิตตี้ต้องหายวับไปกับตาเลย เอ้าเกาไปเกามาหงายท้องตึงเลยเมื่อกี้ เกาไปเกามาหงายท้องตึงเลย วางคลิปซะก่อนไม่ทันเลยเมื่อกี้โอ้ย หงายท้องตึงเลยเหรอลูกฮะโมโม่เอ้ย โมโม่มาทางนี้มาทางนี้มา มาเร็วโมโม่มา มาเร็วมาทางนี้ลูก มามัมมามัมข้าวทางนี้เร็ว ไปโน่นนะ
ไม่กวาด
อ่ะกินข้าวลูก กินข้าวซะ
อุ้ยเออเออ
อร่อยเลยกินข้าวอ่ะลูก อร่อยเลย แม่เกียงเห็นเอ่อ เพื่อนนะคะเพื่อน ที่รู้จักกับแม่เกียงอะนะคะที่อยู่กรุงเทพอ่ะ เขา เล่าให้ฟังว่ามีบ้านหลังหนึ่ง เลี้ยงแมวเจ็ดสิบตัวนะคะหมาอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วบ้านอ่ะโดนยึด แมวพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะคะ บ้านโดนยึดแล้วขังแมวไว้ในบ้านอ่ะบางตัวก็หนีออกมาบางตัวก็ มีคนเอาไปเลี้ยงแล้วนะคะตอนนี้เหลืออีกยี่สิบห้าตัวที่เขาขังไว้หน้าบ้าน ขังไว้หน้าบ้านแล้วก็รอหาคนมารับเลี้ยงอะนะคะ ใครที่อยู่กรุงเทพอ่ะไปดูหน่อยได้ไหมคะอยู่ที่ทางแสมดำนะคะ ทางแถวพันท้ายนรสิงห์นั่นนะคะทางโน้นนะคะลองไปดูหน่อยนะคะ แม่เกียงก็เห็นอยู่ตัวหนึ่งน่าสงสารมากๆเลย มีอยู่ตัวหนึ่งแม่เกียงเห็นแล้วสงสารมากๆเลยแม่เกียงก็เลยบอกเขาว่าเอาตัวนั้นอะไป ไปที่โรงพยาบาลได้ไหมแม่เกียงจะจะ ช่วยเหลือแม่เกียงก็บอกเขาแบบนั้นนะคะมีตัวหนึ่งแม่เกียงสงสารมากเลยแล้วเขาจะดูให้นะคะแล้วก็ให้เอาไปที่ คลินิกที่หมู่บ้านที่แม่เกียงเคยอยู่นะคะที่บ้านแม่กิ่งนั่นนะคะ มีท่านไหนอยากเลี้ยงไหมคะอีกยี่สิบห้าตัวน้องน่าเวทนามากเลยนะคะน่าสงสารมากๆเลย ช่วยเหลือน้องได้ไหมคะ อยากจะให้ทุกคนมาช่วยเหลือน้องตรงเนี้ยเจ็ดสิบตัวตอนนี้เหลืออีกยี่สิบห้าตัว แม่เกียงเห็นแล้วแม่เกียงอยากจะช่วยทั้งหมดเลยแต่มันทำไม่ได้นะคะ ยี่สิบห้าตัวนี่มันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยไม่ไหวจริงๆน้องก็ต้องถูกใส่กรงไว้นะคะไว้ให้นิตินิติหมู่บ้านแม่เกียงก็ลืมชื่อหมู่บ้านละแต่ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักแม่เกียงมาอีกทีนะคะแม่เกียงจะถามจะถามเพื่อนให้อีกทีนะ ทักแม่เกียงมาได้นะคะสนใจจะช่วยเหลือน้องนะคะยี่สิบห้าชีวิตนะคะ มีท่านไหนสนใจอยากจะช่วยเหลือน้องไหมคะ สงสารมากๆเลยแม่เกียงเห็นสภาพโอ้โห เจ้าของเขาหนีนี่นะคะหนีเพราะโดนยึดบ้านนะคะหนีไป เขาก็รักแมวของเขาแต่ว่าเขาเอาไปด้วยไม่ได้ เขาคงจำเป็นจริงๆอะนะเอาไปด้วยไม่ได้นะคะตั้งเจ็ดสิบตัวแต่ปล่อยให้น้องอะอดอยากอยู่ในบ้านอะ เจ็บป่วยกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะในบ้านนี้โอ้โหมีแต่ ขี้แมวอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เห็นแล้วน่าเวทนามากๆเลย มีตัวหนึ่งนะคะแม่แกงเห็นเห็นอยู่แม่แกงก็เลยเอ่ออยากจะช่วยตัวนั้น แต่อีกทั้งหมดอีกยี่สิบสี่ตัวจะทำยังไง น้องรอคอยนะคะรอคอยคนยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ พูดแล้วน่าสงสารมากๆเลยน่าเวทนามากๆเลยตอนนี้น้องๆรอคอย ให้ผู้ใจบุญยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ ยี่สิบห้าตัว ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคนช่วยไม่รู้ว่านิติจะไปปล่อยที่ไหนนะคะ น่าสงสารนะพูดนึกภาพแล้วแบบแม่เกียงอยากจะร้องไห้เลยอ่ะ อีกยี่สิบห้าตัวไม่รู้เขาจะไปปล่อยที่ไหน เห็นแล้ว สงสารพวกน้องๆจริงๆเลย ไม่รู้จะหาทางช่วยยังไง แม่เกียงก็ไม่มีแรงไม่มีกำลังที่จะช่วยได้หมดอะนะคะ ก็อาจจะดูได้มาแค่ตัวเดียวหรือสองตัวได้ดูประมาณนี้นะคะสงสาร เอาตัวที่เขาลำบากดูดูค่อนข้างจะ แย่บ้านเพื่อนเนี่ยก็เอาไปรักษาเป็นสิบกว่าตัวแล้วนะคะแต่ที่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ เพื่อนเนี่ยก็รับผิดชอบเขาอยู่นะคะ อีกสิบกว่าตัวรักษาอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ไม่รู้ว่า ป่วยหนักแค่ไหนก็ยังไม่ทราบนะคะแม่เกียงก็ คงจะ อาจจะช่วยได้แค่ตัวสองตัวประมาณนี้นะคะสงสารมากๆเลย ไม่รู้เราจะช่วยเขายังไงดี เดี๋ยวยังไงแม่เกียงจะแจ้งข่าวให้ทราบนะคะว่า แม่เกียง ได้ช่วยใครออกมาบ้างได้ช่วยได้ช่วยตัวไหนออกมาบ้างนะคะก็เป็นข่าวอยู่นะคะไอ้บ้านหลังนี้เป็นข่าวอยู่นะทุกคนก็พอแม่เกียงพูดไปว่าแมวเจ็ดสิบตัวที่เจ้าของบ้านทิ้งไว้ในบ้านบ้านโดนยึดอย่างเงี้ยก็เป็นข่าวอยู่ทุกคนคงจะทราบกันนะคะพอแม่เกียงพูดแบบนี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่เนาะตอนนี้เหลือยี่สิบห้าตัวที่เขาใส่กรงรอคอยให้คนช่วยเหลืออยู่นะคะ ไม่รู้จะช่วยยังไงต่อไป เป็นยังไงต่อไปนะคะแม่เกียงก็เห็นคลิปแล้วแม่เกียงก็อดสงสารไม่ได้ เดี๋ยวยังไงแม่เกียงจะแจ้งความคืบหน้าอีกทีนะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากจะรับน้องช่วยเหลือน้องไปเลี้ยงคนละตัวสองตัว ยังไงเงี้ยก็ทักแม่เกียงมาได้นะคะ แม่เกียงจะให้ที่อยู่แล้วก็ให้เข้าไปดูนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วยเหลือน้องๆด้วยนะคะ สงสารมากๆเลย